สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้จะพามาดูเรื่องง่ายๆ ที่ เป็นปัญหากวนใจของหลายๆท่าน นั่นคือกาวสองหน้า งงละสิกาวสองหน้ากวนใจยังไง กวนใจอย่างนี้ครับ และนี่ก็คือสิ่งกวนใจของผมและหลายๆท่าน นั่นคือกาวสองหน้า กล้องตัวนี้เป็น Transcend DP10 นะครับ ก็ วิธียึดกับกระจกบังลมหน้าก็จะเป็นการติดกาวสองหน้านะครับ ซึ่งจริงๆตอนซื้อมีกาวแถมมาอยู่แล้วล่ะ แต่ด้วยความไว้วางใจก็เลยติดเปลี่ยนกาวนะครับ เป็นของ 3M VHB ที่เขาบอกว่าเป็นกาวสตรอง รับน้ำหนักได้เมตรละ 1 กิโลนะครับ ก็ กาวชุดแรกเนี่ยอยู่มาได้น่าจะปีกา 6 เดือน เกือบ 6 เดือนนะครับ 1 ปี 6 เดือน ก็หลุดนะครับ ก่อนผมลงใต้ ผมก็กดเข้าไปใหม่ แล้วก็ ขับลงใต้ไปไปมามาแล้วพอจอดเจอแดดก็หลุดอีกนะครับ ก็เลยเปลี่ยนกาว นะครับ เปลี่ยนกาวใหม่ก็ใช้ 3M VHB เหมือนเดิมนะครับ ก่อนติดก็ทำความสะอาดพื้นผิวด้วยน้ำยาเช็ดคราบ ผลก็คือไม่รอดครับ ได้อาทิตย์เดียวหลุดอีก ซึ่งอันเนี้ยมันจะแปลกอยู่นิดนึงคือมันไม่ได้หลุดบริเวณที่ติดกับกระจก นะครับ กาวยังยึดกับกระจกได้ดี แต่กาว ไปหลุดบริเวณแป้นยึดของกล้องนะครับ ทีนี้จะทำไงดี เปลี่ยนกาว ใช้กาว 3M VHB เหมือนเดิมก็ไม่น่ารอด นะครับ ก็พอดีมีเพื่อนป้ายยามาบอกว่า มีกาวอยู่ยี่ห้อหนึ่งใช้ดีนะครับ สั่งมาลองละ ก็เลยลองสั่งดูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนไปดูกันติดตั้ง อันนี้เอาให้ดูเนื้อกาว พอดีตอนสั่งก็ไม่ได้ดูเนาะ กดตามลิงก์อย่างเดียว กาวเป็นเนื้อใสนะครับของ 3M มันจะเป็นเนื้อเทปโฟมเนื้อ สีเทาๆนะครับ เท่าที่สัมผัสดูเบื้องต้นหนึบหนับใช้ได้ เหนียว ดูดมือนะครับ คิดว่าน่าจะเอาอยู่แหละนะครับ เดี๋ยวติดตั้งเสร็จแล้วว่ากันครับทำการติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ดูความแน่นหนา โยกแน่นปึกเลย นะครับ ตัวแถบกาวสีแดงลอกง่ายมาก ถ้าใครเคยใช้ 3M พวกแถบแดงเนี่ย คุณจะรู้ว่าเวลาลอกออกเนี่ย คุณต้องใช้คัตเตอร์ค่อยๆแซะ แล้วก็ดึงออกมา ซึ่งดึงยากมากนะครับ แต่ตัวนี้เอานิ้วดึงธรรมดาดึงออกเลย รวมถึงที่ชอบมากก็คือ 1 ดึงออกง่ายเนาะ แล้วก็ 2 แน่นติดแล้ว แน่นหนาเนี่ยครับ ลองดูว่าไม่มีโยกเลย นะครับ ส่วนวิธีติดตั้งก็ไม่มีอะไรครับ อันนี้ก็ มันเชื่อมต่อกับ Wi-Fi เนาะ ก็เอามือถือเอาแท็บเล็ต ตั้งเปิดเชื่อมต่อแล้วก็ดูมุมนะครับก็จะประมาณนี้แหละนะครับให้เห็น reference อ้าวไปไหนแล้วล่ะ ให้เห็น reference ฝากระโปรงนิดนึง นะครับเพื่อเป็นจุดอ้างอิงว่าหน้ารถเราถึงไหนนะครับแล้วก็ให้มองไปได้ค่อนข้างไกลนะครับมาละ เนาะก็จะประมาณนี้ ครับ ก็พอดีอยู่ใต้หลังคาด้วยเดี๋ยวไว้ ออกไปข้างนอกออกนอกบ้านแล้วค่อยปรับตั้งกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เอาเป็นว่าถ้าทุกคนได้เห็นคลิปนี้ก็แสดงว่ากาวตัวนี้ผ่านไม่หลุดนะครับแต่เบื้องต้น ที่ดูเนี่ยค่อนข้างพอใจนะครับเนื้อกาวเหนียวหนึบแต่ว่า ลองเอามือจับแล้วมันก็จะไม่ทิ้งคราบเหนียวเหมือนคือมันจะเหนียวหนึบ เหนียวหนึบเหมือนน้องๆกาวยางแต่ว่ากาวยางเนี่ยมันจะติดมือใช่ไหมตัวเนี้ยมันจะไม่ติดนะครับแต่ว่าความเหนียวเนี่ย เหนียวประมาณนั้นซึ่งคิดว่าน่าจะยึดเกาะได้ดีนะครับแถบกาวสีแดง ลอกง่ายนะครับฉะนั้น คิดว่าน่าจะสอบผ่าน ครบ7วันตามสัญญานะครับเรามาดูผลงานของเจ้ากาวสองหน้าที่เราติดเก้ากล้องหน้ารถเอาไว้นะครับ แน่นหนา นะครับเพราะปกติ กาวเก่า ไม่เกิน7วันครับ ร่วง นะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นที่หลอตที่ผมซื้อมาหรือเปล่าเพราะก่อนหน้านี้ก็ใช้กาวยี่ห้อเนี้ย ยี่ห้อเดิม นะครับ มันก็ไม่เป็นอะไรก็อยู่มาเป็นปีนะครับแล้วก็ วันก่อนผมลองติดอีกตัวหนึ่ง นะครับวันก่อนผมลองติดอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ ตัวยึดสายไฟแน่นแน่นมาก นะครับถ้าเห็นก็จะแน่นมาก นะครับถือว่าผ่านเพราะตำแหน่งเนี้ย ของผมหลุดประจำเหมือนกัน นะครับ ส่วนกาว นี่อันนี้เจ้าเก่าเจ้าเดิม นะครับตัวเองแล้วกัน นะครับ เชื่อว่าหลายคน เคยใช้แล้วก็มีประเด็นมีปัญหากับมันนะครับส่วนอันนี้ของใหม่ ซื้อเองนะครับไม่ ได้สปอนเซอร์เสียเงินซื้อเอง ก็ถือว่าผ่านนะครับยี่ห้อ Hammer 8911 กาวสองหน้าอะคริลิกนะครับตัวนี้ตัวที่ผมซื้อมาเป็นกาวแบบใสนะครับก็หาในแอปส้มครับ นะครับส่งมาจากเชียงรายเลยนะครับก็ถือว่าผ่าน จริงๆจะมีอีกยี่ห้อหนึ่งน่าจะเป็นยี่ห้อ T-Rex นะครับขายอยู่ที่ Home Pro แต่ว่า ม้วนจะใหญ่กว่านี้หน่อยแต่ว่าขายกัน300กว่าซึ่งผมใช้งานแค่เนี้ยติด เนี่ยนะติดกล้องหน้ารถติดตัวยึดสายนะครับก็เสีย300ผมว่าแพงไปหน่อยอันนี้หลัก10ครับ 80-90 บาทแถวนี้เดี๋ยวลงลิงก์ให้ดูแล้วกันนะครับ ก็วันนี้มีเท่านี้ครับอัปเดตกันประมาณนี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ